ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เรามาทำเมนูยำปลากระป๋องด้วยครับนี่ปลากระป๋องสามครับผมสามแม่ครัวครับไม่ใช่ครับสามกระป๋องครับ ยี่ห้ออะไรเนาะแล้วแต่ความชอบแล้วก็ งบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พริกลูกโดดเนาะแล้วก็หอมแดงครับผมส่วนนี้ตะไคร้มาซอยยำนะครับ
เดี๋ยวจะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งคือตำหมูยอ
ตำหมูยอเดี๋ยวบองจิ ทำให้นะครับเพราะว่า มันกินรสชาติของบองจีมันไปกินร้านอื่นไม่ได้เลยครับไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะว่ามันน่าจะความเข้มข้นด้วยครับ แล้วก็ พวกรสชาติของ วิธีการทำมันไม่เหมือนกันเนาะอย่างบองจีส่วนใหญ่จะเอาพริกแห้งไปคั่วก่อนนี้ครับ แล้วมันจะเวลาไปตำมันก็ตำง่ายแล้วก็หอมด้วยแล้วสีมันก็จะออก เข้มข้นด้วยครับนี่
น้าจงอันนี้กี่บาท
5 บาท นี่ก็เราก็ทำกินอยู่ที่ร้านนะเพราะว่าสะดวกสบายดีครับมีก็คือ ของซื้อชำก็ซื้อในร้านแล้วก็พวก ของสดอย่างเช่นผักพวกนี้ก็ซื้อในตลาดใกล้ๆบ้านครับ ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวรอให้บ้านเสร็จเราจะพาไปทำสถานที่แบบ เฉพาะกิจเลยครับ จะเป็นแค่เป็นนั่นเดี๋ยวจัดสรรให้มันดีๆเนาะให้มันได้ดูแบบว่าเป็นกิจลักษณะเนาะครับ อันนี้ก็ ทนดูกันไปก่อนนะครับเพราะว่า สถานที่มันยังไม่ค่อยลงร่องลงรอยเท่าไหร่ครับ ครับผมแล้วก็ต่อด้วยหอมแดงนะครับ
การหั่นหอมแดงไม่ให้น้ำตาไหล ต้องอมช้อนสั้นก่อนค่อยมาหั่น
บ่แม่นดอก หั่นให้น้ำตาไม่ไหลก็คือปิดตาหั่นครับผม <laughs> เอาพริกเลย
ป๊าดหอมแดงสดมาก
หอมแดงนี่จากศรีสะเกษได้ครับผมเพราะเลยเป็นแหล่งที่เราซื้อมาเลยเป็นแหล่งของมันเลย
อันนี้เราไปเอามาจากสวนเลย
สวนเลยสดๆเลยสดมากครับดู นะ น้ำฉ่ำๆเลยเนาะ เดี๋ยวพริก
แล้วก็พริกก็มาจากศรีสะเกษ
ทุกอย่างศรีสะเกษหมดเลย พริกศรีสะเกษจะหอมนะครับมันเป็นของขึ้นชื่อของบ้านเขาอยู่แล้วเนาะ
เก็บจาก
นี่ครับเป็นพริกแบบว่าไม่แก่มากนะมันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่มันจะหอมมากครับผม แล้วก็เคี้ยวกรุบกรอบ
เผ็ดค่ะ
กรุบกรอบเลยเขาเรียกว่าลูกโดดครับผม มันจะกรอบๆพอดีครับ อันนี้ยิ่งเอาไปย่างกินกับพวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ้ยบอกเลยครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันแล้วก็ชมคลิปมาเรื่อยคอมเมนต์มาคุยกัน ทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูตอนต่อไปเนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่งเมนูครับช่วงระหว่างรอยำ อันนี้เนาะอันนี้ก็คือตำหมูยอครับผม สไตล์บองจี้ครับ ที่แรกว่าจะให้บองจี้คั่วพริกแห้งให้มันออกดำหน่อยแต่ก็ เกรงใจครับมันน่าเชียวนะแล้วก็ลูกค้าเข้าร้านนี้ครับ ก็เลยตำแบบแห้งๆอย่างนี้เนาะ
อันนี้คั่วแล้วค่ะคั่วไม่สุกมาก
แล้วก็ใส่ มะเขือเทศนะครับ พวกผงนัวพวกอะไรก็ใส่ในครกตั้งแต่ตอนตำเนาะ ครับ ใส่มะเขือเทศ วันนี้เน้นมะเขือเทศนะครับ
เพราะว่า
เอามะเขือเทศเยอะเพราะว่า
ไปเสียภาษีรถมาหมดค่ะ
โอ้ยจะไปซีรถมาแต่นี่ก็ไฮโซอยู่ด้วย <laughs> ง่ายๆต้องกินแต่เกลือ น้ำแข็งพวกนี้ไม่เอาครับ เอาเลย
แล้วเขาไม่โกรธเหรอ
บ้าไม่เกี่ยวหรอก มะเขือเปราะนะครับผม อันนี้คือเราจะตำคล้ายๆแบบคล้ายๆยำแต่จะเป็นรสชาติของตำนะครับ แล้วก็จะใส่อันนี้เยอะหน่อยอ c เซสซอรี่เราว่าเราไม่ได้ใส่อะไรนะ พวก ข้าวโพดกับ อะไรนะมะละกอเนาะเราก็จะใส่พวกอันนี้เยอะหน่อยครับใส่พวกมะเขือเปราะเยอะหน่อย แล้วก็อันนี้มะนาวแว่นครับผมแน่นอนครับ ใส่เข้าไปมันก็จะหอมครับผม ส่วน
มันยังไม่หายเลยนะจงไอ้มุนอ่ะ
ไม่เป็นไร นี่ครับมะนาวครับ
น้ำไม่มีน้ำนั่นแหละ
ไม่มีน้ำแต่เน้นเอาได้กลิ่นนะ เราจะใช้ความเปรี้ยวจากมะขามเปียกครับผมนี่ น้ำมะขามเปียก เน้นน้ำด้วยว่าจะได้เนาะจะได้ซดน้ำด้วยครับนี่ จวดลงไป น้ำปลานิดหน่อยครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ พระเอกของงานปลาร้าครับผมยี่ห้อสิริพรนะครับผม เนี่ยใช้ประจำครับยี่ห้อนี้ครับลองดูครับผมว่ามันไม่คาวนะแล้วก็ได้ทุกเมนู สิริพรครับผมเป็น ปลาร้าของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ราคาถูกมากครับผม ด้วย สีสันครับสีสัน ไหนตักขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ว้าวนี่นะครับอันนี้แบบจวดจ้านเลยนะครับผม สำหรับคนที่ทาน เจ้มจน
อะไรไม่
บีมะนาวนิดหน่อยเนาะ ให้กลิ่นออกแล้วก็รสชาติด้วยครับ มีลูกค้าเรากินเนี่ยนะครับมีลูกค้าเด็กหนึ่งคน แล้วก็ลูกค้าตัวเล็กคนแคระหนึ่งคน สวัสดีครับวันนี้ แล้วก็วันนี้มีลูกค้าเคอรี่ด้วยครับ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับก่อนจะใส่อันนี้นะ หมูยอมาแล้วครับเอาหมูยอไปลวกก่อนนะครับผม จวดไอ้
เดี๋ยวไว้ให้บอกกับมูดี้
โอเคพอครับผม ส่วนที่เหลือก็ไว้ให้เด็กๆนะครับ คนที่ทานจดจ้านไม่เป็นครับ นี่เราก็มาคลุกคลุกคลุกเฉยนะครับผม คลุกแค่นี้ก็บอกแล้วครับ ใช่
เอาเขามีแบงค์ใหม่ออกมาอีกแล้วเหรอ
แบงค์ใหม่เดี๋ยวพาไปดูแบงค์ใหม่นะครับให้ดูแบงค์20ใหม่นะครับตรงนี้จะเหมือนจะทะลุได้แต่ก็ทะลุไม่ได้นะครับ จะเป็น พิเศษเนาะเดี๋ยวมันจะมีสีครับ สีเงินกับสีออก เนาะประกายครับผม
น้ำตาล
เดี๋ยวฝั่งด้านนี้ นี่ครับผมอันนี้เห็นชัดนะครับ ข้างในอีกก็
ที่ได้ไง
จะมีสีหนึ่งเนาะอันนี้คือแบงค์ใหม่เพิ่งมานะครับ
เสียจ้อง
ใหม่ล่าสุดแล้วครับกลับมาที่ยำแล้วครับผมเพิ่มสีสันและความอร่อยด้วย ไม่ใช่ยำมาตำเลย <laughs> ถั่วงอกแล้วก็อันนี้เนาะ
ครับลูกครับ
ใบอะไรนะ
สาระแหน่
ไม่ใช่ใบสะระแหน่
ผักชีไปเรื่อย
หอมเปรย์ครับหรือผักชีใบเลื่อยครับ อร่อยเลย
ไม่ค่อยเผ็ด
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเทกันนะ เทนะครับ ส่วนทีนี้ เนี่ยสุดยอด จดจานแน่นอนครับผมโอเคครับ มาตอนที่ยำปลากระป๋องครับ อันนี้ยำแบบสไตล์บองจี้นะครับ ไม่ได้ขลุกขลิกเนาะ อันนี้เอาไปตำเลย
ไม่ได้ตำค่ะยำ
<laughs> ยำใส่ครกนะ
เดี๋ยว
ขาดไม่ได้ครับผงนัวคือเกาครับผม ใส่ไปสักครึ่งกิโลครับ น้ำปลาสัก2 ปี๊บครับผม แล้วก็มะนาวนะครับ
มะนาวมีแค่นี้แหละ
การหั่นมะนาวของมงจี้นะดู หั่นแบบ ไม่ได้ใช้ เพราะเราจะไม่ใช้น้ำมะนาวเยอะเนาะมันจะไม่ งั้นมันจะเปรี้ยวเยอะเนาะ
เพราะปลากระป๋องมันเปรี้ยวแล้ว
เอาพอดีพอดี ปลาปลอมจะมีความเปรี้ยวในตัวครับเพราะมันเป็นซอสแมคคาเรลหรือซอสมะเขือเทศอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ใส่อะไรต่อครับ ดูพริกป่นนะครับผมคั่วเองครับผม คั่วเองมันจะหอมแล้วมันจะเห็นเม็ดเนาะถ้าไปปั่นมันจะไม่เห็นเม็ดครับ คั่วเองแล้วก็ตำ มันจะแซ่บ ปกติเราจะใส่เมื่อกี้พริกสดอยู่นี่นะครับแต่เราใส่พริกป่นไปอีกเพิ่มความหอมแล้วก็ความจัดจ้านครับ นี่ที่เด็กใส่ไปครับไม่มีอะไรไม่มีขั้นตอนไหนยากแล้วก็ไม่มีขั้นตอนไหนผิดครับผมก็แต่ละคนเนาะชอบสไตล์ในการรับประทานไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ลีลารสชาติในการปรุง
อร่อยมาก
และวัตถุดิบไม่เหมือนกัน
ครับลูกกินเยอะ
ตอนนี้ก็ตามสไตล์หม่องกี้เคยกิน ตั้งหลายเดือนที่ผ่านมานะครับว่าอร่อยก็เลยบอกว่าวันนี้อยากกินอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยมาจัด
มันไม่เคยสั่งแบบ
ปลากระป๋องอาจจะไม่ดีนะครับ
ๆมันจะเละ
เดี๋ยวมันจะเละ ขนาดเราคนเนี่ยมันก็เริ่มไปแล้วนิดนึงนิดหน่อยครับ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยจริงใบสะระแหน่
ไม่มี
ไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่จริงๆถ้าใส่เนี่ยบอกเลยว่าจวดจ้าดกว่านี้ครับ นี่ก็ไม่ได้ใส่ใบสะระแหน่นะครับ โรยหน้าด้วย ชีไปเลยนิดนึงครับเพิ่มสีสันและก็ความหอมนิดนึงครับ โอเคมา ตักใส่จานนะครับ3กระป๋องแค่ว่าไม่เยอะ
ไม่ได้ชิมนะเนี่ย
เต็มถาดเลยนะครับ
จะจืดหรือจะอะไรเนี่ย
คือปลากระป๋องมันมีความนัวในตัวอยู่แล้วเนาะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะครับปรุงแค่พวก สมุนไพรครับผมเยอะๆเนาะ จะได้หอมๆกินด้วยกันมันจะได้เข้ากันครับ ดับกลิ่นคาวของปลากระป๋องได้ด้วยครับ โอเค ครบนะครับ วางเนี้ย ส่วนนี้ก็ ผักลวกนะครับผม จักเป็นผักอย่างครับผมกับมะเขือเนาะมะเขือเปราะ ก็ไฟ มาชิมกันนะครับเริ่มต้นจากบองจี้แล้วครับ จะบาดกันนะ1ชิ้นเลย เจือด
ของกิ๊กใช้มือนะคะ
ใช้มือแล้วนะตั้งนี่แซ่บ เดี๋ยวใช้มือ นี่ครับบีบีบีเข้าไปครับ แซ่บ จวด
อืม
เอ้ย
อืม
มาใส่
เขาถ่ายคลิปอยู่ยังไม่ห่องเหรอ
ได้ ธรรมชาติเนี่ยชอบมากเลย
อืม
เนี่ยครับผม ยำปลากระป๋อง
<laughs>
เพื่อนส่งงานนะเคอรี่อ๋อรถร่วมเนี่ย
อืม โอ้ย
แซ่บ
ตัวชอบมากเลย
จวดจ้า มีคนโวยวายแล้ว
มดมด
นี่เนาะโอเคครับผมเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็เนาะสั้นๆง่ายๆครับเดี๋ยว <coughs> ถ่ายดูอีกสักนิดๆหน่อยๆเนาะ เพราะว่า
อืม
<coughs> ลูกค้ามาจะไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายคลิปที่ร้านเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ
อืม
ไม่ได้ว่าน้อยๆนะครับแต่ละจานนี่แบบโอ้โหสุดยอดอันนี้ก็เกาเหลานะครับ
เกาเหลา เนี่ยเจ๊ ใส่ได้มั้ง
เกาเหลาก็ที่ว่าทำ ก๋วยจั๊บเรามาดัดแปลงเป็นเกาเหลาครับผม อันนี้ก็ ซุปเปอร์ตีนไก่เปื่อยๆเลยนะครับ
<laughs> พี่บอยจะกินข้าว
อะไร
ไม่ ไม่อยากเอาพริก ใช่ อืม ตีนเปื่อย น้ำซุปแซ่บ อืม
กินกับผักนี่แซ่บครับผมบอกเลย
ดูเสียงนะ
เผ็ดเลย
เผ็ดเผ็ดตำแล้ว ตำนี้บอกเลยครับผมไม่เผ็ดไม่แซ่บครับ ดูสิ
ไปชั่วก่อน
สุดยอด
ว่าจะกินข้าวข้าวมันร้อนให้มันเย็นก่อน
นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ